เป็นสายเกิดแต่สายดับนี่คือมันตีล่นดับถ้าตัวอวิชชาดับปั๊บความรู้แจ้งก็จะเกิดความเข้าใจเพราะฉะนั้นคนที่บรรลุธรรมไวตอนสมัยพุทธกาล พอบรรลุแล้วเขายอมรับความจริงแล้วก็ยิ่งแสดงธรรมใครมาแสดงอะไรเขาก็จะเห็นสภาพธรรมนั้น อะไรเป็นอนัตตาแบบไหนแบบไหนความละเอียดอันนั้นนั่นคือปัญญาของพระอริยเจ้าแล้วเขาจะรู้ฐานะของตน อันนี้คนศึกษาอยู่นี่ หัวดำหัวงอกคนแก่คนหนุ่มคนหนุ่มคนแก่ คนอะไรนี่ ฐานะของตัวเองมันไม่ได้เป็นไป เพื่อที่จะ ศึกษาแล้วคิดว่าตัวเองรู้แล้วก็มันเป็น เราต้องทำฐานะ ท่านี้ที่ผู้มีปัญญาเขาบวชก่อนสมมติว่าทุกท่านเขามีปัญญา ท่านมาบวชทีหลังก็อีกเนี่ยตกอยู่ในบารมีก็คือเขาบวชคนบวชก่อนก็จะบอกว่า ท่าน5 พรรษาท่านค่อยแสดงธรรมเนี้ย คือรู้ว่าท่านเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะแล้วก็ไม่ได้ตรงร่องตรงรอยไม่เป็นผู้รู้จริง พอเขาบอกว่าท่านต้องมาบวชก่อนทำให้ศีลเสมอกันก่อน พอมาบวชปั๊บ ท่านก็ยังแสดงธรรมที่มันโฉลทะเลไง สมัยพุทธกาลมีอยู่ เรื่อง เวทนา108คือบวชกันอยู่เนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วเขานิมนต์ไปฉันข้าวที่บ้าน ก็มีพระเถระอยู่ทางก็ต้องนั่งหัวแถวใช่ไหมแล้วท้ายแถวมาแต่ปรากฏว่าพระที่บวชใหม่เนี่ยมีความรู้เรื่อง เวทนา108ได้ดี โยมเกิดมาถามเรื่องเวทนามีเท่าไหร่ มีเป็นยังไงบ้าง พระตรงนั้นพอพระองค์เนี้ยของข้างหน้า ก็บวชมาจริงแต่ว่ายังไม่คล่องอธิบายไม่ได้ไม่คล่องก็เลยหันมามององค์ต่อไปองค์ต่อไป ปรากฏว่าองค์สุดท้ายเพิ่งบวชเข้ามาใหม่แต่ว่ามีความรู้มาก่อนแล้วตั้งแต่ก่อนบวชมีความรู้ดีก็เลยอาสาว่า ขอให้ข้าพเจ้าผู้โอโสพันเตข้าพเจ้าขอแสดง ก็แสดงไปจน เวทนาเกิดกับอะไรเกิดกับธาตุเกิดกับอะไรเกิดธาตุวิญญาณอะไรยังไงไปจนกระทั่งเป็น108ครบเลย ทีนี้พอออกจาก บ้านนั้นมาแล้วทางพระที่ผู้ใหญ่ถ้าวันหลังเขา พูดเรื่องเวทนาเธออธิบายเลยเพราะเธอรู้จริงเธออธิบายเนี่ยมันเป็นการยอมรับ ผู้ที่เขาไม่มีทิฏฐิถึงแม้พรรษาเขาเยอะเขารู้ว่าผู้นี้แสดงได้ถูกต้องเขาก็ให้แสดงแต่ผู้ที่มีทิฏฐิเนี่ยบวชมาแล้วมีทิฏฐิเนี่ย แล้วมาอยู่กับพระที่ท่านรู้นะ จริงๆท่านก็หลอกมาเพื่อ จะลดทิฏฐิเขาท่านก็หลอกมาให้บวชแต่พอบวชพรรษาหนึ่งท่านบอกว่าเนี่ยในวินัยท่านบอกว่าต้อง5 พรรษาก่อนถึงจะให้แสดงธรรมท่านก็ต้องอดไป5 พรรษาแต่ถ้าท่านอยู่ไม่ได้เดี๋ยวท่านก็ต้องออกไป ทีนี้ถ้าออกไปท่านก็บอกมันไม่ได้อยู่ใน มันก็จะมีปัจจุบันเนี่ยจะต้องทำ มีไอ เขาเรียกอะไรล่ะใบสุทธิ ท่านจะออกไปไม่ได้ต้องจนกว่าจะได้ใบสุทธิจากนั้นก็มีการรับรองเพราะว่า สังคมปัจจุบันมันเละเทะแล้ว มันคนมัน มันรู้เก่งตั้งแต่ก่อนบวชแล้วก็รู้ไม่จริงด้วย คนที่เขารู้จริงเขารู้แต่มันมีจำนวนน้อย ที่ จะมีปัญญาแล้วจะทำให้จะสอนกันได้ เพราะฉะนั้นบวช ตอนนี้เราบวชกันบวชตามประเพณีบ้าง บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลบวชเพื่ออะไรไม่รู้ บางคนแก่ๆมาไม่มีที่ไปหรือบางคนติดยาติดอะไร บวชก็มาแล้วก็ มันหารายได้ได้ดีไงเพราะว่าสังคมมันเอื้อ มันก็เลยเป็นอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย ส่วนเราเป็นพุทธมามกะที่แท้จริงจะหา เข้ามาหาพระจริงๆก็ควรจะศึกษาแล้วก็ควรจะ รู้ประมาณ ไม่ใช่มาปนเปื้อกันจนกระทั่งพระ เป็นที่เป็นอยู่ ไม่รู้จะโทษใครยังไง เพราะว่าการอบรมการเข้าใจจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีอยู่ แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงว่าผู้ที่ไม่ได้บวช ไม่ได้มีสภาพเป็นนักบวชผมเผ้าก็ไม่ได้โกนไม่ได้อะไร แต่การสภาพนั้นจะรักษาศีลจะมาอวดว่าเอ้ยมันก็เป็นพระอริยเจ้าได้ ถ้าเป็นพระอริยเจ้าได้ท่านก็ต้องรักษาศีลเท่ากับ นักบวชนั่นแหละเพราะท่านเป็นเหมือนกันท่านก็จะรู้ฐานะว่าเนี่ยเราอยู่ในสภาพนี้และสภาพนี้ในฐานะทางสังคม เขาบอกว่าเรามีแค่ศีล5เรามีศีล8มีศีล10มีศีล227ในสภาพที่มันเป็นอยู่ ไม่งั้นเขาก็ไม่มีความลดหลั่น ทางวาสนาบารมีว่าสภาพนี้เป็นกษัตริย์สภาพนี้เป็นข้าราชบริพาร อย่างนี้เป็นนักการเมืองอย่างนี้เป็นคนรวยอย่างนี้เป็นจนอย่างนี้เป็นคน อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มีคนศีลสภาพนี้น่าจะเป็นคนมีศีล มีธรรมมีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาบวชเขาก็กล้านะ เขากล้าที่จะเสี่ยงจะลงนรกตรงอะไรเนี่ย เขากล้าแล้วก็จึงได้ทำ เราไม่กล้าเราไปศึกษาธรรมะ ของผู้นั้นแล้วเราคิดว่าเรารู้ดีแล้วเราไม่เป็นยาเราก็ไม่รู้ฐานะมันก็เลยทำให้เราจงชังเสร็จแล้วพอตำหนิในสภาพธรรมในสภาพที่เราไม่ได้เป็นเนี่ย ถ้าเราพลาดเนี่ยเราหนัก หนักนะ อย่าคิดว่าฉันเป็นฆราวาสแล้วเอาธรรมเอาวินัย เอา ศีล มาด่ามาว่าคนที่ ต้องรักษาศีลแล้วจะไม่หนักนะ ก็ลองรู้เรื่องปฏิคาหกเรื่องการทำบุญ เราทำบุญกับสัตว์เราทำบุญกับหมาหมาเฝ้าบ้าน สู้คนขี้เมายังไม่ได้ไม่มีศีลนะคนขี้เมา ผิดศีลผิดธรรมแต่เอามาเฝ้าบ้านก็ยังดีกว่าเอาหมาเฝ้าเพราะคนยังไม่กล้าฆ่าคนด้วยกันหรือฆ่าคนก็มีความผิดมากกว่า ในขณะที่ นักบวชที่มีศีลก็ไม่มีศีลกับเราในฐานะที่ เราคิดว่าศีลเราดี เฮ้ยไม่จำเป็นเครื่องแบบไม่จำเป็นเนี่ย มันเป็นโมหะนะ เพราะความรู้ทั่วของเรามันไม่พร้อมมันก็เลย ถ้าคนที่มีปัญญาเขาจะรู้ดีว่าฐานะที่เป็นอยู่ถึงเราเป็นพระอรหันต์ก็จริงอยู่แต่ฐานะที่เราเป็นอยู่ ลักษณะที่เป็นอยู่อาการที่เป็นอยู่ สมมติที่เป็นอยู่มันอยู่ในยังไงสมมติของน้ำเนี่ย ซึ่งมันไม่ได้เป็นน้ำแข็ง เราบอกว่าเราก็น้ำเหมือนกันเราก็เป็นน้ำอ่ะมันคือน้ำมันเดียวกันเขาก็เรียกว่าน้ำแต่มันไม่เป็นน้ำแข็งก็ไม่ใช่น้ำแข็ง ถ้ามันเป็นน้ำแข็งก็คือน้ำแข็ง สถานภาพมันไม่ใช่ ทั้งที่เป็นน้ำกัน พูดถึงเป็นน้ำเป็นน้ำแข็งเนี่ยในฐานะที่มันเป็น ยังถูกจับใส่แก้วได้อะไรได้ซึ่งมันก็อยู่ในสมัครสมมุติเราบอกว่าในสมมุติบัญญัติมันไม่สำคัญหรอกถ้าใจเราถึงมันเป็นพระอรหันต์พระอริยะเป็นผู้มีปัญญาเป็นเถระ เป็นผู้อาวุโสพันเต ย่อมมีปัญญาและจำแนกธรรมตามธรรมของพระเจ้าได้ละเอียดละออ มองได้ทั่วถึงกว่า ไม่ใช่มาตัดสินเพียงแค่สมมติบัญญัติหรือสิ่งความรู้ที่เราเป็นอยู่ ถ้าไม่งั้นสังคมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะเราไม่รู้ฐานะของอุบาสกอุบาสิกา นักบวช เราก็ไม่รู้คำว่ารัตนตรัยมันควรจะเป็นยังไง ถ้าเป็นอย่างนี้ศาสนาอยู่ไม่ได้แล้ว ผ้าเหลืองห้อยหู ที่สุดศาสนาก็เสื่อมหมด หา อะไรเป็นแก่นสารไม่ได้ เพียงแต่อ้างว่าตัวเองเป็น มันอ้างไม่ได้นะเราจะมาบอกใครว่าฉันเป็นอรหันต์ฉันเป็นโน่นฉันเป็นนี่ไม่มันไม่ใช่ฐานะที่จะอ้าง แต่ว่าถ้าเราเอาธรรมะของพระเจ้ามา วินิจฉัยมาบอกมากล่าวกันแล้วบอกให้คนที่เข้าตามมา ไปในทำนองเดียวกันแล้วเข้าใจในทำนองเดียวกันนั่นถึงจะ เข้าใจ